ทุกคน Mindphp เขามีโปรแกรมคำนวณแคลอรี่อยู่แล้ว เรามาใช้งานได้ที่ Google ครับ Mindphp พิมพ์เข้าไปเลย เลื่อนเข้าไปจุดสามจุดด้านบนครับ โปรแกรมคำนวณ คลิกโปรแกรมคำนวณอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลื่อนหัวข้อนะครับ ต่อไปครับ โปรแกรมคำนวณแคลอรี่ คลิกเข้าไปเลยครับ ในส่วนนี้ ช่องแรกกรอกชื่อผู้ใช้งานไปครับ จำลองชื่ออะไรไปก็ได้ น้ำหนักที่เราต้องการคำนวณ น้ำหนักของเราตัวเท่าไหร่ ก็คำนวณไปนะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัม กีฬาที่มีให้เลือกทั้งสามแบบเลยครับ วิ่งขี่จักรยาน ว่ายน้ำ กดวิ่งเข้าไป ระยะทางเท่าไหร่ดี สามสิบ กิโล ระยะทางเป็น สามสิบ หน่วยเป็นกิโลนะครับ กดฉันไม่ใช่บอทคำนวณเข้าไป เพียงเท่านี้ ระบบก็กรองข้อมูลแคลอรี่ที่เผาผลาญมาให้เรา จากน้ำหนักตัวของเรานั่นเองนะครับ ลองใช้ดูใช้กันได้ทั้งสามรูปแบบ สวัสดีครับ